ก่อนนอนวันนี้ขอนำเสนอประโยคสั้นๆ อันหนึ่งเอาไว้พูดคุยกับหนุ่มฝรั่งเพื่อจะเป็นการทำให้การพูดคุยนั้นผ่อนคลายสนุกสนานแล้วไม่จำเป็นว่าจะต้องจริงจังกันทุกๆวินาทีนะคะ ควรจะพูดติดตลกบ้าง มันก็จะเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่ง และไม่จำเป็นว่าจะต้องถึงขั้นว่าชอบกันแล้วรักกันแล้วถึงจะใช้ประโยคนี้ได้ แค่รู้สึกดีต่อกันเราก็พูดเล่นๆแบบนี้ได้เช่นกันค่ะ ประโยคนี้น่ารักดีค่ะ You look familiar like my mother's son-in-law. You look familiar like my mother's son-in-law.
You look familiar like my mother's son-in-law. You look familiar like my mother's son-in-law.
เจ้าประโยคนี้ก็จะแปลว่า คุณเนี่ยมองดูแล้วคุ้นๆนะ เหมือนกับลูกเขยของแม่ฉันเลย <laughs> นะคะนำไปใช้ดูค่ะ แบบว่าเป็นอะไรที่ฟังแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับเราสองคนได้